สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D A D channel ค่ะ วันนี้ทางช่องเรามีนักแสดงละครเรื่องดาบเจ็ดสีมาฝากนะคะ นักแสดงนำหลักใครเล่นเป็นใครบ้างมาดูกันค่ะ เจบิก รัชตะ สกุลสิงห์ดุสิต รับบทเพชรฤทธิ์ ไกรเดช เอมมี่ สัตตบงกฎ อารีรักษ์ รับบท สุวรรณมาลัย อิเซ่ อิซาเบล โคปิเต้ รับบท อมราวดี โตโต้ ภูธนิน สินสมใจ รับบท สิงห์ โตโต้ ภากร รอดขำปิยเศรษฐ์ รับบท อัคนี ม่อน สุรศักดิ์ สุวรรณวงศ์ รับบท ท้าวพันตา ปอนโอภาภูมิ ชิตาพันธ์ รับบท ครุฑาเทพ รัฐ รัศสิน นลิรธนาพัฒน์ รับบท ผู้จักรด บุ๊ก ภพศิลป์ โตสกุล รับบท อุตรราชา โมเดล สิทธา ตาบโกไสย รับบท แก้ว พระรามสุภราช เกศสิริ รับบท จันทราทิตย์ เพลง ชนารดี อุ่นทศรี รับบท นันทาวดี นายชนุตตาสุขสันต์ รับบท อัมพา จูเนียร์ ภัทราพร เมาลี รับบท วนาลี แอล รมิตา รัตนภักดี รับบท ลีลาวดี ค่ะ และนี่ก็เป็นรายชื่อนักแสดงนำในเรื่องดาบเจ็ดสีนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเรื่องเดิมชื่อเรื่องว่าดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนั้น แล้วทำไมเรื่องนี้จึงใช้ชื่อเรื่องว่าดาบเจ็ดสี แล้วมณีเจ็ดแสงล่ะหายไปไหน ใครข้อสงสัยนะคะว่ามณีเจ็ดแสงนั้นหายไปไหน ดาบเจ็ดสีจะดำเนินเรื่องเฉพาะใน สิบแปด ตอนแรกเท่านั้นนะคะ หลังจากในตอนที่ สิบเก้า เป็นต้นไปจะเป็นเรื่องดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงค่ะ คลายข้อสงสัยกันแล้วนะคะ ติดตามรับชมเรื่องดาบเจ็ดสีได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดหมายเลข สามสิบห้า นะคะ เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ขอขอบคุณรูปภาพจาก Facebook Fanpage เจ ที เจ Club Copyright สามเสียน และ ไอ จี จากนักแสดงค่ะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับทางช่อง D A D channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ